สวัสดีค่ะนุชฟอร์ไลฟ์มาแล้วนะคะ ใครที่เข้ามานะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะ ฝากช่องนุชฟอร์ไลฟ์สำนักงานใหญ่และนุชฟอร์ไลฟ์ Channel ด้วยนะคะ ใครที่เข้ามานะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะจ๊ะ วันนี้นะในไลฟ์สดเรามีโปรพิเศษมาให้นะคะ ใครที่ยังไม่เคยใช้สินค้านะคะ หรือกำลังติดตามนุชฟอร์ไลฟ์มานานแล้วนะคะ อยากลองใช้วันนี้นะคะ มีโปรพิเศษให้เฉพาะในไลฟ์สดนะคะ เฉพาะในไลฟ์สดย้ำว่าเฉพาะไลฟ์สดนี้เท่านั้นนะคะ ใครที่มาดูย้อนหลังไม่ได้โปรแถมพิเศษนี้นะคะ ใครที่อยากได้โปรแถมพิเศษนะคะ อย่าลืมกดติดตามไว้ด้วย เราจะมีโปรพิเศษมาให้เฉพาะในไลฟ์สดนี้นะคะ ลูกค้าทุกๆวันเราจะมีไลฟ์สดกันแบบนี้นะคะ ทุกๆช่องทางเลยลูกค้าสามารถกดติดตามทุกๆช่องทางได้นะคะ ของนุชฟอร์ไลฟ์เราเนาะทางนุชฟอร์ไลฟ์สำนักงานใหญ่และนุชฟอร์ไลฟ์ Channel นะคะ วันนี้นะจะมาแจ้งโปรเลยว่าปกตินะคะ เราจะมีจัดโปรให้แบบนี้ถูกไหมคะ นุช1นุช2นุช8นุช9 4 ขวดแบบนี้790 บาท แถมฟรีสารจับใบให้1ขวดแบบนี้ใช่ไหมคะ แต่วันนี้เรามีพิเศษกว่านั้นนะคะ เฉพาะในไลฟ์สดเราจะมีแถมฟรีให้อีก1ขวดนะคะ ลูกค้า แถมฟรีให้อีก1ขวดลูกค้าเลือกสูตรได้เลย ลูกค้าจะได้ไป6ขวดแบบนี้เลยในราคา790 บาท พร้อมส่งฟรีเก็บเงินปลายทางนะคะ ลูกค้า ไม่ว่าจะช่องทางไหนนะคะ ลูกค้าทักหาแอดมินได้เลย ทักหาแอดมินได้เลย เรามีโปรพิเศษให้นะคะ เรามีโปรพิเศษให้นะจ๊ะ นะคะ อย่าลืมนะคะ ลูกค้าสนใจนะคะ ทักมาได้เลย ทักหาแอดมินได้เลย โปรนี้มีเฉพาะในไลฟ์สดนี้เท่านั้นนะคะ โปรนี้มีเฉพาะในไลฟ์สดนี้เท่านั้นนะคะ ลูกค้าสนใจรีบทักมาเลยนะคะ รีบทักมาได้เลยจ้า สวัสดีนะคะ สวัสดีทุกๆแพลตฟอร์มเลยนะคะ ทั้งนุชฟอร์ไลฟ์ Channel และนุชฟอร์ไลฟ์สำนักงานใหญ่นะคะ ทั้งเพจทั้งทาง YouTube เนาะเรา สวัสดีทุกๆท่านเลย วันนี้มีโปรพิเศษเฉพาะในไลฟ์สดนะคะ มาให้ ลูกค้าทุกท่านเลย ลูกค้าซื้อ 4 ขวดนะคะ แถมอีก 2 ขวดนะคะ ลูกค้าได้ 6 ขวดแบบนี้นะคะ ในราคา 790 บาท พร้อมส่งฟรีเก็บเงินปลายทาง สนใจสินค้าชุดไหนนะคะ ลูกค้าถามมาได้เลย เรามีแถมพิเศษให้นะคะ ชุดนี้เลย 790 บาท แถมฟรีให้อีก 1 ขวดนะคะ ลูกค้าจะได้เป็น 6 ขวดแบบนี้ 790 บาทนะคะ ชุดนี้มีเฉพาะในไลฟ์สดนี้เท่านั้นนะคะ มีเฉพาะในไลฟ์สดนี้เท่านั้น หรือลูกค้าอยากได้ขนาด 500 ซีซีแล้วก็มีพิเศษให้นะคะ เฉพาะในไลฟ์สดลูกค้าได้เซตแบบนี้เหมือนกันในขนาด 500 ซีซีก็คือได้ชุด 500 ซีซีแบบนี้ทุกขวดนะคะ ได้ 6 ขวดเลยในราคา 2,590 บาทลูกค้า เรามีจัดโปรพิเศษให้ 2 ชุดนี้นะคะ สนใจชุดไหนนะคะ ทักหาแอดมินได้เลยนะจ๊ะ สนใจชุดไหนทักหาแอดมินได้เลยนะคะ มาเลยจ้ามาเลยจ้าโปรพิเศษมีเฉพาะในไลฟ์สดนะคะใครที่เห็นไลฟ์สดย้อนหลังนะคะตัวนี้จะไม่ได้โปรพิเศษแบบนี้นะคะปกติก็คือจะได้เป็นชุดนี้เลย5ขวดแบบนี้นะคะ790ก็คือจะซื้อ4ขวดแถม1ขวดอยู่แล้วนะคะนี่คือราคาพิเศษอยู่แล้วแต่เฉพาะไลฟ์สดวันนี้นะคะได้ฟรีไปอีก1ขวดแบบนี้นะคะลูกค้าได้6ขวดแบบนี้เลย790บาทพร้อมส่งฟรีเก็บเงินปลายทางนะคะพร้อมส่งฟรีเก็บเงินปลายทางลูกค้าโปรพิเศษแบบนี้นะคะหาที่ไหนไม่ได้แล้วนะคะส่วนลดก็จุกของแถมก็จุกแบบนี้นะคะลูกค้ารีบสั่งเลยนะคะรีบทักหาแอดมินเลยนะคะเห็นโปรแล้วรีบทักเลยนะคะเห็นโปรแล้วรีบทักเลยนะคะ ลูกค้าลดพิเศษเลยนะคะเฉพาะในไลฟ์สดนะสนใจสินค้ารีบจิ้มเลยจ้ารีบสั่งมาเลยค่ะรีบสั่งมาเลย พิมพ์มาเลยค่ะอยากได้ชุดเล็กอยากได้ชุดใหญ่พิมพ์มาได้เลยนะคะสินค้าส่งฟรีนะคะแจ้งเลยว่าสินค้าส่งฟรีมีเก็บปลายทางนะคะลูกค้าอยากได้สูตรไหนทักหาเลยทักหาแอดมินเลยว่าอยากได้สูตรไหนบ้างนะคะ ในชุดเลือกสูตรได้นะคะของแถมก็จะมีตัวสารจับใบนะคะแล้วก็มีของแถมอีก1ขวดเป็นนุชฟลายสูตรไหนก็ได้นะคะลูกค้าเลือกสูตรได้เลยนะคะ นี่นะชุดนี้นะชุดเล็กนี่นะคะลูกค้าได้6ขวดเลยนะคะใครที่ยังไม่เคยใช้นะคะนุชฟอร์ไลฟ์ของเราเนี่ยใช้ได้กับพืชทุกชนิดเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นพืชผักสวนครัวในบ้านนะคะหรือว่าจะเป็นไม้ดอกไม้ประดับนะคะหรือว่าไม้ผลไม้พืชไม้สวนปกติก็คือใช้ได้หมดนะคะ ใช้ได้หมดเลยลูกค้าพืชผักสวนครัวในบ้านอย่างกะเพราโหระพาต่างๆนะคะใบสะระแหน่พวกคะน้ากวางตุ้งคือใช้ได้เลยนะคะหรือจะเป็นไม้สวนอย่างเช่น สวนทุเรียนสวนมังคุดอะไรก็คือใช้ได้หมดนะคะใช้ตั้งแต่เริ่มปลูกจนถึงเก็บผลผลิตเลยหรือจะเป็นนาข้าวตอนนี้ก็คือกำลังใช้กันเยอะลูกค้าปลูกนาข้าวกันเยอะมากนะคะช่วงนี้ใช้ตั้งแต่แช่เมล็ดได้เลยนะคะใช้ตั้งแต่แช่เมล็ดได้เลยนาข้าวใช้ตั้งแต่แช่เมล็ดได้เลยนะคะ ใครสนใจนะคะทักหาแอดมินเลยนะคะตอนนี้เลยนะคะเฉพาะในไลฟ์สดนี้เท่านั้นนะคะหลังไลฟ์สดนี้ไม่มีของแถมแบบนี้ให้นะคะชุดใหญ่ก็เหมือนกันนะคะชุดใหญ่เราก็มีแถมให้เหมือนกันนะคะซื้อ4ขวดแถมฟรีให้อีก2ขวดในราคา 2,590 บาทนะคะลูกค้าสนใจสินค้ารีบทักหาแอดมินเลยนะคะ มีใครปลูกพืชอะไรก็เข้ามาพูดคุยกันได้นะคะแต่อย่าลืมนะคะกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยนะคะถ้าลูกค้าไม่ติดตามนะโปรพิเศษแบบนี้จะมีเฉพาะในไลฟ์สดนะคะถ้าใครมาดูย้อนหลังนะคะลูกค้ากดติดตามเอาไว้เลยนุชฟอร์ไลฟ์ของเราจะมีโปรแถมพิเศษให้เฉพาะในไลฟ์สดนะคะกระซิบก่อนว่าเฉพาะในไลฟ์สดนะคะหลังไลฟ์สดแล้วไม่มีแถมให้นะคะหลังไลฟ์สดไม่มีแถมให้นะคะใครอยากได้โปรเด็ดๆแบบนี้นะคะต้องสั่งเฉพาะในไลฟ์สดนี้เท่านั้นนะคะต้องสั่งเฉพาะในไลฟ์สดนี้เท่านั้นนะคะ มาค่ะ เสียงไม่ค่อยได้ยินเนี่ย เบาไหมคะเสียงเบาไหมคะเสียงเบามากไหมคะ สวัสดีนะคะสวัสดีนะคะวันนี้มีโปรพิเศษนะคะใครเข้ามานะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะวันนี้มีโปรพิเศษนะคะมีโปรแถมพิเศษนะคะชุดเล็กนะคะ4ขวด790 บาทชุดนี้นะคะเดี๋ยวให้ดูอีกทีหนึ่ง ชุดเล็กแบบนี้นะคะ4ขวด790 บาทลูกค้าเห็นไหมเอ่ย4ขวด790 บาทปกติแถมฟรีสารจะไปให้1ขวดตอนนี้ที่จัดโปรอยู่นะคะตัวนี้ก็คือแถมเยอะมากๆแล้วนะคะราคา790 บาทแต่เฉพาะไลฟ์สดวันนี้นะคะตอนนี้นะคะแถมฟรีให้อีก1ขวดนะคะเพิ่มอีก1ขวดในราคา790 บาทพร้อมส่งฟรีเก็บเงินปลายทางนะคะใครที่สนใจสินค้ารีบสั่งทางไลฟ์นี้ได้เลยนะคะ สั่งผ่านไลฟ์นี้ได้เลยหลังจบไลฟ์นะคะไม่มีของแถมพิเศษขวดนี้เพิ่มนะจะได้แค่ชุดนี้แต่เฉพาะในไลฟ์นี้นะคะลูกค้าจะได้แบบนี้เลยลูกค้าได้6ขวดแบบนี้เลย790 บาทพร้อมส่งฟรีเก็บเงินปลายทางนะคะ พร้อมส่งฟรีเก็บเงินปลายทางนะคะลูกค้าได้ยินไหมเอ่ย โอเคไหม ใครยังไม่ทันนะคะใครไม่ค่อยได้ยินเดี๋ยวขอย้ำอีกทีนะคะถ้าไม่ค่อยชัดแจ้งมาได้นะคะขอย้ำอีกทีวันนี้นะคะเฉพาะในไลฟ์สดเรามีโปรพิเศษนะคะซื้อ4ขวดแบบนี้นะคะแถมฟรีสารจับใบให้1ขวดอันนี้คือโปรพิเศษที่เราจัดอยู่แล้วแต่เฉพาะในไลฟ์สดแถมฟรีให้อีก1ขวดแบบนี้นะคะลูกค้าได้6ขวดแบบนี้เลยในราคา790 บาทเท่านั้นค่ะพร้อมส่งฟรีนะคะลูกค้า นี่ แถมเยอะๆแบบนี้พร้อมส่งฟรีมีที่ไหนไม่มีแล้วนะคะต้องนุชฟอร์ไลฟ์เท่านั้นนะคะลูกค้าสนใจสินค้ารีบทักหาแอดมินเลยนะคะรีบทักหาแอดมินตอนนี้เลยนะคะจบไลฟ์สดนี้ไม่มีของแถมให้แล้วนะคะจบไลฟ์สดนี้ไม่มีของแถมให้แล้วนะคะ จัดโปรชุดนี้ให้เลยนะคะ790 บาทได้6ขวดแบบนี้เลยหรือใครที่ปลูกเยอะๆนะคะชุด500ซีซีเราก็แถมพิเศษให้นะคะ เฉพาะในไลฟ์สดปกตินะคะชุด4ขวดใหญ่แถมสารจับใบให้1ขวดถูกไหมคะในราคา 2,590 บาทแต่เฉพาะในไลฟ์สดจะมีแถมเพิ่มให้อีก1ขวดนะคะลูกค้าจะแถมเพิ่มให้อีก1ขวดลูกค้าได้ไปเลย6ขวดใหญ่นะคะในราคา 2,590 บาทเท่านั้นนะคะในราคา 2,590 บาทเท่านั้นนะคะลูกค้าสนใจรีบทักเลยนะคะรีบทักหาแอดมินเลยนะจ๊ะ โปรมีเฉพาะไลฟ์สดนี้เท่านั้นนะคะย้ำหลายรอบมากๆใครที่มาดูย้อนหลังนะคะไม่ได้โปรแถมพิเศษแบบนี้นะคะลูกค้าถ้าใครเห็นไลฟ์นี้ย้อนหลังนะคะลูกค้าเข้าไปกดติดตามเลยเข้าไปกดติดตามเลยนะคะทางช่องนุชฟอร์ไลฟ์ของเรานะคะเดี๋ยวเราจะมาไลฟ์สดแบบนี้เป็นประจำนะคะลูกค้าจะมีโปรพิเศษทั้งลดทั้งแถมในช่วงไลฟ์สดเยอะมากๆนะคะลูกค้าถ้าใครยังไม่เคยใช้นะคะต้องมาสั่งเลยใครยังไม่เคยใช้นะคะกดติดตามเอาไว้นะเดี๋ยวจะมีไลฟ์สดแบบนี้ทุกวันแล้วก็มีส่วนลดพร้อมของแถมเยอะแยะมากมายนะคะลูกค้า เราจะมาไลฟ์สดในเวลานี้กันทุกวันนะคะใครที่มาดูย้อนหลังอย่าลืมกดติดตามไว้ด้วยนะคะอย่าลืมกดติดตามไว้ด้วยนะ มานะคะสนใจโปรรีบสั่งเลยนะคะก่อนที่เราจะปิดไลฟ์นะถ้าเราปิดไลฟ์แล้วลูกค้าจะไม่ได้แถมพิเศษแล้วนะคะลูกค้าจะไม่ได้แถมโปรแถมพิเศษแบบนี้นะคะชุดนี้ได้6ขวดแบบนี้นะคะลูกค้า ชุดนี้ได้6ขวดแบบนี้นะคะในราคา790บาทพร้อมส่งฟรีเก็บเงินปลายทางลูกค้ารอจ่ายเงินหน้าบ้านได้เลยนะคะรอจ่ายเงินหน้าบ้านในราคา790บาทไม่มีเพิ่มใดๆนะคะไม่มีส่วนไม่มีค่าใช้จ่ายเพิ่มใดๆนะคะลูกค้า สนใจรีบจิ้มที่ตะกร้ารีบสั่งซื้อเข้ามาทางแอดมินได้เลยนะคะสนใจรีบสั่งซื้อทางแอดมินได้เลยนะคะ ชุดนี้ทั้งชุดเล็กและชุดใหญ่นะคะจัดโปรพิเศษเฉพาะในไลน์นะคะชุด790บาทได้6ขวดนะคะและชุด 2,590 บาทนะคะได้6ขวดเหมือนกันแต่เป็นขนาด500 ซีซี6ขวดเลย สนใจชุดไหนนะคะรีบ ทักหาแอดมินเลยนะคะรีบทักหาแอดมินเลยนะคะ มาเร็วมาเร็วได้ยินชัดหรือยังเอ่ย ใครมีข้อสงสัยนะคะสอบถามมาได้เลยหรือใครที่ยังไม่ได้ใช้นะคะอยากจะสอบถามวิธีการใช้ต่างๆนะคะเรายินดีให้คำปรึกษาฟรีทุกท่านนะคะลูกค้ายังไม่ใช้ไม่เป็นไรนะคะทักมาสอบถามแอดมินก่อนได้เราแนะนำให้ได้นะคะไม่เสียเงินนะคะแนะนำให้ฟรีนะคะมีวิธีการใช้ให้ด้วยใครอยากจะใช้นะคะหรือใครที่กำลังสนใจจะปลูกพืชต่างๆนะคะทักมาสอบถามรายละเอียดเราได้นะจ๊ะ นี่นะทักมาทางช่องทางไหนก็ได้นะคะเป็นนุชฟอร์ไลฟ์สำนักงานใหญ่หรือนุชฟอร์ไลฟ์ Channel ก็ได้นะคะ ทางนุชฟอร์ไลฟ์ของเรานะคะก็จะมีทั้งรีวิวนะคะหรือวิธีการใช้ต่างๆมากมายเลยเพราะว่าของเราเนี่ยจำหน่ายมาแล้วกว่า 14-15 ปีนะคะลูกค้ารีวิวจะเยอะมากๆนะคะแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยเราใช้ได้กับพืชทุกชนิดแล้วก็ทุกระยะด้วยใครสนใจนะคะอย่าลืมจิ้มทักหาแอดมินนะคะ แอดมินก็เริ่มเบลอร์อันนี้นะคะใครสนใจนะคะทักหาแอดมินเลยนะคะโปรพิเศษนี้มีเฉพาะในไลฟ์สดนี้เท่านั้นนะคะเดี๋ยวเราจะลงไลฟ์กันแล้วนะรีบๆสั่งเร็ว มาเลยจ้ามาเลยจ้า มานะถ้าลงไลฟ์ไม่ได้โปรพิเศษนี้แล้วนะถ้าลงไลฟ์ไม่ได้โปรพิเศษนี้แล้วนะแต่ว่าไม่เป็นไรถ้าใครไม่เห็นย้อนหลังนะคะอย่าลืมกดติดตามไว้นะคะเดี๋ยวเราจะมีมาไลฟ์สดแบบนี้ตลอดนะคะแล้วก็จะมีส่วนลดพร้อมของแถมเยอะแยะมากมายเลยถ้าลูกค้ากดติดตามมันจะเด้งเตือนลูกค้าเลยเวลาเราไลฟ์สดนะคะเราจะได้มีได้ของแถมแล้วก็ได้ส่วนลดมากกว่าใครเลยนะคะยังไงอย่าลืมกดติดตามเราเอาไว้ด้วยนะอย่าลืมกดติดตามเอาไว้ด้วยนะคะ มา เดี๋ยวเราจะลงไลฟ์กันแล้วนะคะเร็วๆใครจะสั่งรีบกดเลยค่ะรีบกดเลย ใครจะสั่งรีบกดเลยนะคะจะไปแล้วนะคะจะไปแล้วนะคะ กดตอนนี้เลยค่ะทักหาตอนนี้เลยทักหาตอนนี้ยังทันอยู่นะคะ เร็วเร็วเร็วกดสั่งกันทันไหม นี่นะคะ ชุดนี้เลยนะคะ หรือว่าชุดใหญ่ก็ได้นะคะ ชุดเล็ก 790 บาทส่งฟรีเก็บเงินปลายทาง ชุดใหญ่ 2,590 บาทส่งฟรีเก็บเงินปลายทางนะคะ ลูกค้าสนใจชุดไหนทักหาแอดมินได้เลยนะคะ มาเดี๋ยวเราจะลงไลฟ์กันแล้วนะคะ ลูกค้าถ้าใครมาดูย้อนหลังนะคะ ไม่ต้องเสียใจนะ ลูกค้ากดติดตามไว้นะ เดี๋ยวจะมีไลฟ์สดแบบนี้เรื่อยๆนะคะ แล้วก็มีของแถมพร้อมส่วนลดเยอะแยะมากมายนะคะ ลูกค้ากดติดตามนุชฟอร์ไลฟ์กับนุชฟอร์ไลฟ์ Channel เอาไว้ด้วยนะคะ ของเรานะคะจะมีทุกๆช่องทางเลยลูกค้าพิมพ์ดูได้นะคะ เป็นนุชฟอร์ไลฟ์สำนักงานใหญ่กับนุชฟอร์ไลฟ์ Channel นะคะ สนใจสินค้าก็กดสั่งเข้ามาได้เลยนะคะ เดี๋ยววันนี้เราขอตัวกันไปก่อนนะคะ ใครไม่ทันโปรอย่าลืมกดติดตามไว้ด้วยนะคะ วันนี้ขอตัวนะคะ สวัสดีค่ะ